ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มได้ปลาดุกมาค่ะยายจิ๋มสิมาหมักซะก่อนมาเอือบบ้านเฮานี่ล่ะค่ะแล้วก็สิไปนึ่งค่ะพี่น้องคะ อ่ะบั้งถี่ๆซะก่อนเนาะมันก็จั่งสิได้เข้าเกลือเข้าปลาแดก ค่ะ ใส่คะนอลงไปชูรสลงไปค่ะเกลือแหน่นิดหน่อย ค่ะอ่าใส่ตะไคร้นำค่ะพี่น้องคะ คั่นตะไคร้ใส่นำค่ะเพราะว่าแก้คาวเนาะค่ะ กันคาวของปลาดุกค่ะพี่น้อง เอา หมักซะก่อนแล้วเราจั่งสิเอาไปนึ่งค่ะ แกะหอมแกะกระเทียมบักพริกเตรียมไว้ถ้าไปคั่ว ตำแจ่วแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องคะ นึ่งใส่ผักหลายๆแล้วก็ตำแจ่วค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บค่ะ พู้นน่ะพี่น้องบักพริกหอมกระเทียมยายจิ๋ม สิเอาไปคั่วค่ะแล้วก็จั่งสิมาตำแจ่วค่ะ โอ้ยพู้นน่ะ คักบ่พี่น้อง อ่าหลังจากที่ตำแหลกแล้วเราก็มาปรุงกันค่ะ ใส่ชูรสลงไปกับน้ำปลาร้าค่ะ ใส่บักนาวลงไปจักหน่อยค่ะ มักส้มก็ใส่หลายบ่มักส้มก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้องค่ะ แดดก็ส่องค่ะ เลยเป็นสีแดงๆค่ะพี่น้อง ถ่ายคลิปออกมาก็สิเป็นสีแดงๆเพราะว่าแดดส่องยามมื้อเช้าค่ะ ผักที่มันสุกยากก็ลงเอาเอาลงไปละค่ะพี่น้องคะเหลือแต่ผักที่สุกง่ายๆค่ะ ใส่ดอกแคลงไปค่ะ พอดอกแคยุบจักหน้อยเฮาก็สิมาใส่ อ่ายอดมะรุมค่ะพี่น้อง ใส่ยอดมะฮุ่มลุ่มลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นึ่งปลาดุก ใส่ผักหลายๆค่ะ ตำแจ่วแซ่บๆ ตำแจ่วบักพริกดิบค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ